ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งเพิ่นฉีดยาเด้อ เอาฉีดยาหยังแด่เบิ่ง วะ
นี่เชื้อรา
เออ เบิ่งเชื้อรา เอาเชื้อรามาให้โชว์เบิ่งได้เชื้อรา
แอนทราโค
เอาเบิ่งชื่อมันดีๆ เอาจับเบิ่งชื่อมันดีๆ เอาสามัญพร้อม นี่
แอนทราโค
แอนทราโค
สารป้องกันโรคพืช
เอาป้องกันโรคพืช นี่อะหยัง
แอนโรเซป
อันนี้สลับกันแม่นบ่ ค่ะ สลับกันเด้อ อันเชื้อรานี่ ถ้าฉีดก็ต้องหาอันโตสลับ
ไล่แม่บิน
ได้แม่บินนะ แม่บินเอาอะไร เบิ่ง โอ้ ไล่แม่บิน เขาเอาเบิ่งชื่อสามัญพร้อม เพราะว่าบางบริษัทมันก็บางหมู่ก็บ่มี อันนี้หยัง
ยาเขียว
โอ้ ยาเขียว ฮอร์โมนเขียว
ฮอร์โมน
เร่งต้นเขียว ฉีดเบิดนี่ติ
ฉีดเบิด
โอ้ ยาเพิ่นหลายจัง สูตรเพิ่นหลายค่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพเฮ็ดหลายค่ะ นี่อะหยัง ฮิวมัสติ เบิ่งเอาเบิ่งชื่อทางนี้ เออ
ขยายฐาน
โพแทสเซียมขยายฐาน
ฉีดพ่นทางใบ
ฉีดพ่นทางใบ ฮิวมัส
นี่ยาไวรัส
ยาไวรัส
ซื้อมาเป็นแกลลอนแล้วมาแบ่งเอา
โอ้ ยาต้านไวรัสที่เป็นเหลืองๆ นำบ่
ยา โอ้ ป้องกันไวรัสพืช
ป้องกันไวรัสพืชค่ะ โอ้ เก่งหลายหลายหลายตัวเลยเนาะ
นี่ตัวนี้เก่ง บูโน่
บูโน่นี่อย่างเชื้อราติ
สั่งทางนั้นเหรอ
ไวรัส
บ้านของบ่มีขาย
ไวรัส
ไวรัส แพงเด้
อันฉีดได้ทุกอย่างบ่ ผักอีลุย ผักอีบิด
ฉีดมะกอ
มะกออีก โอ้ เออ ดู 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 ดู
นี่หัวเชื้อ
นี่หัวเชื้อก่อน
โอที
โอทีก่อน โอ้ ใช้
ใช้แค่เนี้ย
ใช้นิดเดียว
นิดเดียว
โอ้ นิดเดียวก่อน โอ้ ช้อนปลายช้อนเท่านั้นนะคะ
ช้อนเดียว
เท่าใดละห่อนึง
มัน 300
โอ้ ห่อละ 300 ดีบ่ ค่ะ อันยานี่เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเด้อค่ะ เพราะว่าเราใช้อันใดตัวใดนานๆ แล้วมันก็บ่ค่อย
มันสิดื้อ
มันสิดื้อยาคือกัน <laughs> ต้องสลับ ค่ะ สำหรับอันนี้ก็เป็นกองเปเครื่องพ่นนะ มา อันนี้ก็แม่นแม่นบ่
นี่ยาบงโดยเฉพาะ
อันนี้ฆ่าหนอนโดยเฉพาะค่ะ มีหลายตัวค่ะ โอ้ <laughs> ต้องพ่น ใส่อัตรานี้บ่ใส่หลายดอกวะ
บ่ ถ้าหาใส่หลายตัวมันบ่ได้ใส่หลาย
โอ้ ถ้าใส่หลายตัวบวกกันนี่ก็บ่ต้องได้ใส่หลายค่ะ อยู่ พ่นเอาก็อยู่ บ่ต้องจี้แม่นบ่
บ่ได้จี้เลย
บ่เคยได้จี้เลยบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เดี๋ยวนี้ใช้แต่เครื่องพ่น บ่ค่อยได้จี้ค่ะ ก็สบายอยู่ ไร่หนึ่งนี่ประมาณจักเป๊ะ
ไร่หนึ่ง 2 เป๊ะ
โอ้ 2 เป๊ะ เป๊ะนี่ 25 ลิตรบ่
25 ลิตร
เครื่องพ่น 25 ลิตร ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งเพิ่นพ่นเนาะ ค่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีเพิ่นฉีดเด้อ เพิ่นพ่นเอาค่ะ เพิ่นวางยาหนักแล้วก็เลยพ่นเอาก่อ ใส่ยาใบแคบพร้อม ฆ่าอันลูกเข้าค่ะ นี่ต้นเข้าอยู่เรียกลูกเข้าเนี่ยมา เพิ่นก็ใช้ผสมใบแคบพร้อม เบิ่งเด้อ อยู่ห่างๆ ลมพัดไปทางนั้นนะคะ โอ้ย ยายแมวอยู่เหนือลมอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สิมาบอกเบิ่งวิธีเฮ็ด มีฉีดแบบใดยา บางครั้ง บางคนก็ใช้กล้องสาย บางคนใช้กล้องใหญ่ บางคนก็เป๊ะพ่นเอา บางคนก็จี้ กล้องจี้ มีแบบเป็นแบตเตอรี่อะค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเครื่องพ่นเนาะ เป็นแบบแรงดันสูงแด่ ใช้น้ำมันเบนซิน ก็ฉีดยานี่ก็ได้ ฉีดยาเข้า ยาคุมเข้า ยาหญ้าเข้า ยาผัก ค่ะ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เด้อ ผู้ใดมักก็กดติดตามไว้เด้อค่ะ เบิ่งยายแมวสิถ่ายทอดวิถีชีวิตอันเฮ็ดผัก อาชีพเฮ็ดผักกันโดยตรงเลยค่ะ ทางหล่มสักเนี่ย เฮ็ดผัก เป็นอาชีพเฮ็ดผักค่ะ เฮ็ดผักก็แล้วปลูกข้าวแด่ ยามเดือน 4 เขาก็ปลูกข้าว เขาแล้วข้าวก็มาเฮ็ดผัก ขึ้นไฮ่ก็เฮ็ดผักคือกันนะคะ เพราะว่าต้องการมีรายได้ตลอดเนาะ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็บ่ได้ ก็สู้กันค่ะ เฮ็ดผักอายุสั้น หาเงินกันค่ะ ส่งลูกเรียนกันแด่ ค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดติดตามไว้เด้อค่ะ ยายแมวสิมาถ่ายทอดให้เบิ่งว่าปลูกอันหยังแด่ วิธีเฮ็ดเป็นจั่งใด ฉีดยาเป็นจั่งใด ใช้ยาหยังแด่ สวัสดีค่ะ